คุณเองเป็นคนหนึ่งหรือเปล่าคะที่เวลาเห็นคนที่หน้าตาดีสวยหล่อก็จะรู้สึกว่าเขาจะต้องเป็นคนที่ประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน สิ่งนี้นะคะมันเรียกว่า Halo Effect ก็คือเวลาคุณนะคะเห็นสิ่งเชิงบวกนะหรือว่าคนที่หน้าตาดีบุคลิกดี คุณก็จะรู้สึกนะไปเองว่าเขาจะต้องเป็นคนที่เก่ง เป็นคนที่น่าเชื่อถือ เป็นคนที่ประสบความสำเร็จค่ะ แล้วคุณรู้ไหมคะว่ามันมีคนเนี่ยทำวิจัยที่มหาวิทยาลัยต่างประเทศนะว่าใครกันที่จะสามารถเข้าทำงานในตำแหน่งที่ดีกว่าได้แล้วนะคะ คือ 50% ของคนที่มีบุคลิกหน้าตาดีค่ะ จะได้ตำแหน่งงานที่ดีกว่า และใครที่เป็นลูกศิษย์ครูพีนะคะ ที่มาเป็น private coaching ก็จะได้รับการแนะนำในการปรับลุคนะ เราไม่ต้องเปลี่ยนแปลงหน้าตาของตัวเองนะคะ แต่เราสามารถที่จะกลบจุดด้อยและดึงจุดเด่นของตัวเองทำให้เป็น character ในแบบของคุณค่ะ น่าเชื่อถือทั้งในโลกออนไลน์และออฟไลน์